เผ็ดหรอ
อ๋อเดี๋ยวนะ
วันที่ยี่สิบห้าเดือน
นี่นะ
เขาบอกไม่ให้กินอาหารรสจัด
หก ปีห้าแปด
เออ
มีมี
เราเราตัดคืออะไรอ่ะ
ของของพ่อนี่ไม่มีเวลานะ
รสจัดก็เผ็ดครับ
เผ็ด เค็มมากเผ็ดมาก
ปีห้าแปด
อืม
มันมาก
เฮ้ยได้ไหม
อาม่าพาตา
อ่าได้ได้ได้
เขียนไว้เหรอ
ไม่
ป๊าป๊าปัญญา
ได้
เผ็ดไหม
พูดเขียนที่ไหน
เผ็ดไหม
ตอน
อย่าเพิ่งเยอะครับทีละนิด
ป้อนข้าวอาม่า
นี่นะนี่เนี่ย
ต้นต้นชอบมากที่ผมนี่ก็เอา
ทีละนิด อย่าเพิ่งเยอะ
โอ้โห
ขึ้นมา อืม
เนี่ย
อืม
ไอ้ที่คาดผมคาดใหม่
กิน
เออ
อืม
เยอะเกินไปเปล่าครับ ล้นช้อน หน่อย
เฮ้ย ไม่ใช่
อันนี้ครับ
ๆอืม
อ่ะนี่ยังไงอ่ะ
วันนี้วันเกิดอาม่าด้วยนะครับ
เยอะหน่อย
ต้องเยอะแต่ไม่ต้องเยอะอย่างนี้
อ๋อ
อ่ะอายทรมานอยู่กัน อืมน่ารัก เช่นนี่
ป้อนใหม่
ป้นใหม่
ป้อนให้หมด
ป้นดีดีสิ
หมดถ้วยไปเลย
ฮะ
น้ำด้วยครับน้ำ
ด้วย
น้ำไหน
น้ำน้ำ น้ำนึ่งปลาอ่า
เอเอ เอ๊ะแล้วผันนี้อาม่ากินได้ไหม
ค่อยๆครับค่อยๆ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหก
ฮะผันนี้อาม่ากินได้ไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เห็ดด้วยครับเห็ดเห็ด
ได้ได้ได้
โอเค
นั่นไงเห็ดหอมอืม
ได้หรอ
ป้นดีๆ
ตักมา
น่า
ตักมาคัตตันกินนั่นแหละ
อ่า
มาครับเพื่อนมา
ป้นขึ้นมาสิ
อ่า อ่า
ค่อยๆนะครับเบาๆเดี๋ยวหก
อ่า
อ้าปาก
อ่า
อ้าอามาอ้าปากสิ
เอาช้อน
ไม่หันไปสิ
อ่าจบปากเด็
ช้อนช้อนยกสูงหน่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
หันดีๆคัตตัน
ทรมาน
วายไม่ไหวเร็ว
ไม่ไหว